โอ้ย
ผมบ่เกี่ยวผมบ่เกี่ยว
กูนึกว่ามึงมาเว้าเลยที่ภาคเนี่ยมึง
บ่ อุ้ยผู้ใดว่าเว้าเล่นคนจริงเด้นี่
คือมึงยกหมอเข้าเมืองหรอ
เหลืออย่าง
30 ธันวาจะเอาหมอมาส่ง
เกรงใจเพิ่น
เหลืออย่างนึงเหลืออย่างนึง
อีหยังอะ
นี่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 
บ่อันนี้บ่เอามันเป็นเก่า
บ่เก้าบ่เก้าบ่เก้าบ่สิบ
เก้าแม่มึงยังหน่อใหม่แห้งเก้า
โอ้ย
หน่อใหม่แห้งข้างกว่าไก่ตัว เอาไปให้แตก
อันนั้นก็นอใหม่
ยกมึงดูยก
อันนั้นก็นอใหม่บอกว่าเก้า
แม่
คุณน่ะ
เออ
เอาความหวังของหมู่บ้าน
ก็นอใหม่จะว่าเก้าอย่างเงี้ยเอ้ยก็นอใหม่นี่
เขาเอาหรือบอกเขา
เขา
เขาสารเขาสารน้ำเด้อ
ถุงใหญ่อีก
ยังล่ะ
เบิ้ง
โอ๊ยไปไหน
นี่หยัง
เบิ้งลูก
แทบช็อก
ถุงใหญ่ก็
เดี๋ยวเหรอ
เอาถุงมาให้
ถุงนี่หยัง
มี
ถุงใส่แข็งถุงใส่
ถุงใบละบาทอะแม่ใบละบาทใบละ2 บาทอะแม่
มันที่อื่นหมดเลย
โอ๊ย โอ๊ย ว่าแล้วดอก มี จัง
เอาอย่างบัดเอา
นี่
เอา
เออ นั่นละ
เตรียมมาใส่
เขาก็จะมาใช้อุ้ยมี จังทำไมได้แล้วพ่อ พ่อ
ได้แล้ว
ต้มไก่ได้แล้ว
หม้อนู้นหม้อนู้น
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
หม้อนู่นหม้อนู่น
เอานางยาง
เอานั่นไงวะ
เอาน้ำมะตูมมาให้ เนี่ยน้ำมะตูมอยู่นี่นะ
ไม่แก้ม
ฮะ ว่ามันถุงเลี้ยงปลา
โอ้ย
ไปถู
โอ้
โอ้อย่ามานะปู่เด้อคุณคายหนาคายตา
ยายทองเอ้ยอันอันไม่ยายหน่อยเราฝากไปให้เด้อลูก แม่บ่เจียว
เอาไปฝากไปเนี่ยเอา
เอาไปฝากอันอันก็ไม่ยายทอง
เอาไปปล่อยน้องไหน
เอาไปปล่อยน้องนะ มันหน่อยโพด
มีถุงหิ้วใส่วะล่ะ
เอาถุงมาตีปากมัน
นอมอันสิว่านอไม้เนี่ยพ่อเนี่ยนี่อัน
ฮะ
นอไม้นี่
พ่อพ่อ โอ๊ย จัง
ถือ
เอ้ยทั้งเมียทั้งลูก
ว่าแล้ว
มาให้ความร่วมมือกันดีแต่สันดี
แม่แม่
จะไปหา
ไปว่าแล้วไปว่าแล้ว เจ้าไปได้ใส่เราคูเหี้ยวนั่นแต่แบกเจ้าแบกไปแท้
หาดีๆอย่าให้มันเฮีย
ถุงใหญ่เนี่ย
โอ้ น่าเด้
แม่ข่อยว่าบ่แม่นได้เครื่องหม้อพุ่นติ
เอาน้ำผสมน้ำ
น้ำผสม
เอาน้ำผสม เอาน้ำประปาผสมเอา
ว่า ท่านปะปา
อย่าว่าถอ
ที่หลังมึงจะไปงานกูเด้อ
เดี๋ยว
ติเจ้าว่าอยากให้ข่อยไปนำติง่ายอุ้ยข่อย
เห็นมาหนากูนะกูก็จะอายเป็นคือกัน
เอาติ
หนาอยู่ แต่ว่าตอนนี้แค่อีแก้วแล้ว แม่หนาธรรมดานะ
โอ้ยเองด้วยน่ะ
นั่นเบิ่งหาผู้ซอยละบัดนี้
วันแล้วต้มไก่ให้น้ำลาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาล่ะแม่เอ้ยเจ้าสิให้ข่อยไปปล่อยใส่เนาะกัดเฉียวกัดข้างใส่คักแน่ แม่โอ้ยข่อยเสียว
แม่ค่ะแกงเก่าไข่แกงเก่า
โอ้ยของเธอ
โอ้ยข่อยเสียวเด้
ในแก้ม
มี
นี่แค่ว่าแล้ว
ตอนบวกเอาแต่น้ำมาสั่นพี่แก้ม
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
ห่อเองโดย
บาย
มา
หิวเป็นถุงตี
เดินทางปลอดภัยค่ะ
หมูทอดหมูทอดกะมี่ตีเดี๋ยวนี้
ต้มไก่เนี่ย
หมูทอดกระเพาะหมูทอดไปเนี่ย
ข่อยได้เลี้ยงเบิดหมู่บ้านเลยเจ้าเสียข่อย ข่อยจะเอาไปลงโรงเรียนดอก
บ๊ายบาย
มาละบอก
เบิดแล้วมีสี่คัน
เอาตี ใจว่าแล้ว
นี่มึงตักตะตีนไหนเลย
เป่าเป่าเป่าแล้วแถวปลอมรู้เต็มเขาเนี่ย
ฮะ
แล้วก็แถว
โอ้ย
มี
นางยางใส่นางยาง
จ่าว่าหัน
ไม่ได้
เดี๋ยวถือไว้ก่อนจะเฝ้า
มีไปก้อน
อย่าเว้าดังหลายน้ำลายสิลง
นี่
เป่าเห็นใส่ลงกัน
โอ้ย
เขาเป็นอย่างดอกน้ำไหลของยิงดอก
ดี
จ้า
เออพอดีละยายเศร้าไข่เนาะละ
จ้า
เออ
น้ำไหลของยิงดอก
สิบอกว่านี่ละอุ้งอิงห่อไห้วางสิละ
ขอดไปเนี่ยลูก
เอาควาดบัดนี้ว่ามันสมห่อ เอาไปปล่อย
เจ้าเอารถอย่างมา
ฮะ
เจ้าเอารถอย่างมา
เอารถเจ๋ง
ไปบ่เบิด
ไปส่งไงเนี่ยล่ะรถหกล้อคอนวอย
เออรถแก๊ปมาบอก
ไปบ่เบิด
รอแก
เออพอดีละเดี๋ยวเอากระบะขั้นดำไปเลยบ่ เอาใส่ท้ายรถแหม
เป่า
โอ้ยบ่เอาดอกลูก
เนี่ย
เอาข้าวเหนียวมานะ
สั่งแค่ผักไม่แก้ม
ยังวะ
โจ๊กให้เนี่ย โจ๊กให้ โจ๊กให้เนี่ย ป้าโจ๊กเนี่ย ป้าโจ๊กเนี่ย
จกเน่
โอ้ไม่ใช่ดากให้ความร่วมมือดีดีดิ
นังยาง โจ๊กให้เนี่ย
หอแจวน้ำแจวน้ำ
แก้ว
เจ้าอยู่ใส่อีก
ตำแจวเนี่ย
โอ้ย ไปนี่พอดีละเมืองงานเดี๋ยวฮอไปฝาก
เออ
ลวงไปหอดงานเฮาเลยนครสวรรค์เออแก้วแม่ แก้ว
โอ้ยว่างหน่อย
โอ้
พี่แก้ม
ฮะ
ไปตลาด
ฮะ
ไปขาย
ไปตลาดอีหลีล่ะ
ขาย
อยู่นี่ได้หลายถุงอยู่ได้นั่ง
แม่
อีหลี
แม่มาแน่นี่บ่
อยากแม่เป็ด
โพดโพ เจลบ่ เจลเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ตำนานแห้งไปแก้มเจ้า
อีหลีสั่งตำนานคัก
ใครข้างหน้าด้าน
เขาคืดพ่อเลยว่าเป็นข่อย เจ้าว่าต้องว่า
ข้างหน้าด้านขนาดนี้ไม่ใช่ด้านธรรมดานะด้านด้าน
บ่ได้ด่านเด้อเจ้าของเฮียนเป็นห่อไห้
โอ้ย
เอาเห็นบ่หลักฐานก็มีเจ้าของเฮียนเป็นห่อไห้เลยเนี่ย
แล้วก็ไปรับยาที่มหาโพธิ์ด้วย
<laughs> เจ้าก็ว่าบาปเรา
เราบ่กินที่มหาโพธิ์แล้ว
กินหยังคัน
ที่พันยา
โอ้ย
ไปง่ายขึ้น
เออกากว่าเก่าโอ้ยพ่อละลูกโอ้ย
มันมามีอันนึงเจียว
โอ้เอาไปเป็นต้นเลยบ่
เอาไปเบิด มาถีบเบิด ปุ่น
คือใจ
อือ
เอา
เอาไปไว้เอาไปกินก็สมบัติงูเนาะ
เออ นั่น เจ็บอะไร
มีหลายอยู่
มีหลายบ้าน
ไอ้วิ่งเป้าไม่หน่อยวิ่งเป้า
โอ้ย
แยะ
จมมน
ปานุเรียนหัวข้าวโพดเลยเนาะ
อีหลีบ่มีประโยชน์เลยแม่
แม่
ฟันเหมือนข้าวโพดเลย
น้อยเจ้าใส่บ่ได้ประโยชน์
เออ บ่ได้แล้วล่ะ
บ่ได้มีประโยชน์อะไรน้อยเจ้านะ
อีหลี
นี่ใส่มันน่ะ ถุงแกงเจ้าน่ะ
บ้าเอกไม่ใส่สุด
ไปแล้วรักนี้เมื่อ ไปแล้ว
เอาไปใส่น่ะไปแปลงฟันพ่อ
เอา อีเบิ่ง ฮะ ไปไหน
เอาเก็บมันเขารถตรงไหนวะ
นี่
ยังวะไปเคลียร์รถแม่ข้างหลังอ่ะ
ได้ล่ะ
คนของลง
ไม่
ได้ล่ะโซเฟอร์
ยังวะ ฝากไปก่อนได้บ่เสียพา
โอ้ย
โอ้ผลไม้
โอ
ผลไม้
้
ของท่าน
ทันไหมครับทัน
ไม่ทัน
มันสิมีหม่องว่างบ่หนู ไอ้หลีแม่
อุ้งอิง
คนไปชี้หลังคา
หน่วยหนึ่ง
โอ้ยพ่อ โอ้ย พอแล้วบ่ต้องเอาซ้าย ไม่เหมือนกับแม่สองแม่ลูกคุณนี่แต่ เฮ้ย
แต่ของส่งแขกกลับบ้าน
ยังวะ
กลับบานเนาะ
บ่น่าเลยว่ะ
นั่นแค่ว่าแล้วเจ้ายาสาวตำนานต่อไป
พ่อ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 
ไม่แก้มพุ่นน่ะพุ่นน่ะให้บอลได้ถุงน่ะ
เฮ้ย
นั่น
ว้าว
มักข้าวมักแป้งมักแตง
เฮ้ย
มี
โอ้ยของป่านี่ เต็มที่เก็บของข้างหลังเลย
โอ้ยบ่ใจแม่
โอ้
พุ่นน่ะจริงจังเนี่ยกัดเฉียวกัดข้างมัดพร้อมได้อยู่นี่
แม่ขาเกา
ที่
แมน
คักก็ยังวะ
แม่หน่อย
จากจะไปหาหม่องใส่ซอยข่อยเด้อแม่
มันมีอยู่ข้างหน้า
ไม่อยากกินบักมี่
พ่อ พอแล้ว
เคยว่าแล้ว เจ้าน่ะเคยว่าแล้ว
นี่ยังก็ลูกยังก็สูงหน่วยก็เริ่มเลยเด้
เฮ้ย
แก้ม ขับรถเพิ่งขึ้นมาแล้วใส่รถถูเด้อ
นะ
แก้มใส่ไปแล้วใส่รถพอเด้อ
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปเลยไปเลยไปยกแม่
เอาขึ้นรถตู้คัน20คัน09นั่น
เอาถือมา
เอง
ถือมาเออถือมา
เอาคือรถค่า09หน่อยไหม
เออ ซอยหลัง
แล้วจะอยากม่วนคนเดียวเนาะ
เอาคือรถค่า09น่ะ
เออ
แต่ตัวแต่รู้ว่าทุกอย่างลำบาก
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันสองอันนี้เอาไปขึ้นรถพอกันใส่ได้อละ
บอรถพอบอ
รถหนามัน
เออเนี่ย
มึงหนามัน
อย่างวะ
เอาไปใส่รถ
เอาเขาใส่รถแก้ไป
คนเอาไปทั้งหมดกันว่าหลาย
แหม่เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหม
วัดเปิดรถเปิดรถ